สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช้าวันอังคารนะคะ เป็นคริสต์มาสอีฟวันนี้นะคะ ก็คือว่า ก็จะมาเป็นช่วงนั่งคุยเมาส์มอยนะคะ วันนี้พี่พิมก็จะแต่งหน้าด้วยค่ะ Naked Tree นะคะ สีสวยๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ หลายๆคนถามว่าทำไมพี่พิมถึงเลือกผลิตภัณฑ์ของ ที่พี่พิมรีวิวไปเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พิมก็อยากจะบอกว่า พี่พิมจะเป็นคนศึกษาข้อมูลมาเยอะนะคะว่า โอเค ผลิตภัณฑ์นี้เป็นอย่างนี้ ผลิตภัณฑ์นี้ดีอย่างนี้ พี่พิมจะไม่รับรีวิวให้สเปะสปะ เพราะหนึ่งสมมุติถ้าพี่พิมรีวิวสเปะสปะไปใช่ไหมคะ ผลออกมาไม่ดีจริง เราก็ซวย เข้าใจไหมคะ หนึ่งพี่พิมได้สินค้านี้พี่พิมได้เคยเห็น ถามว่าพี่พิมดูได้จากโดมปกรณ์ลำนะคะ ที่เขาทานนมผึ้งตรงนี้นะคะ แต่สำหรับตัวรกแกะแล้ว ตัวรกแกะนี้พี่พิมชอบมาตั้งนานแล้วค่ะ พี่พิมเคยหาทานมาหลายครั้งแล้ว แต่พอพี่พิมมาเจออีตัวนี้เป็นของออสเตรเลีย แล้วก็อยู่ที่ 50,000 อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยแบบว่าสนใจ และทีนี้เสร็จพี่ก็ไปดูคลิปของ น้องโยวาไรตี้นะคะ นางบอกว่านางทานแล้วก็ ผิวที่เป็นตุ๊กแกของนาง พี่ก็ไม่เคยเห็นนะผิวน้องโยเขาเป็นตุ๊กแกยังไงอะไรยังไงเข้าใจไหมมันก็เคลียร์มันก็ละเอียด แล้วพี่ก็มีความรู้สึกเชื่อว่า น้องโยคงไม่เมาส์มอยหรอกอะไรอย่างเงี้ย พี่พิมพ์ก็เลย ติดต่อดูตามคลิปที่น้องโยเขาบอกให้ติดต่อคุณบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พิมพ์ก็คุยกับคุณบีจะสั่งซื้อโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วแกบอกแกจะให้ฟรี พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เอาหรอกเนาะเราก็ต้องการจะคนขายของเนาะเราก็เลย งั้นถ้าจะให้ฟรีแล้วก็รีวิวให้เดี๋ยวพิมพ์ช่วยหาลูกค้าให้อะไรอย่างเงี้ย พี่พิมพ์ก็ช่วยเข้าหาลูกค้าได้4คนนะคะ ทั้ง4คนก็เอาทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งรกทั้งนมผึ้งอะค่ะ แล้วมีน้องๆหลายคนถามมาว่า พี่พิมพ์คะจะเอายังไงดี จะซื้อแบบ1เดือนหรือว่าจะซื้อเป็นแบบนี้ ถ้าถามตัวพี่พิมพ์นะคะ ฉันเสียเงินทั้งทีแล้ว ฉันซื้อแบบเต็มเลยค่ะ เพราะว่า ของมันก็ดีอะค่ะ เพราะที่สำคัญ พี่พิมพ์เคยทานนมผึ้งมาแล้ว ถ้าใครๆกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ พี่พิมพ์เคยรีวิวนมผึ้ง สิ่งที่พี่พิมพ์ทาน supplement โน่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็รกแกะ พี่พิมพ์ก็ทาน คุณน้องก็รู้ ใครที่ติดตามพี่พิมพ์เขาจะรู้กันว่าพี่พิมพ์เคยทานมาแล้ว เข้าใจไหมคะ แล้วข้อมูลทุกอย่างที่พี่พิมพ์หาให้ไปเมื่อวานนั้น มันก็ เป็นข้อมูลที่ ได้ผ่านการกรองมาอย่างดี เข้าใจไหมคะ แล้วก็พี่พิมพอพี่พิมมาเห็นผลิตภัณฑ์ที่มันเข้มข้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมก็สนใจเพราะพี่พิมจะเป็นคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเป็นที่สุดเข้าใจไหมคะ ความแก่อย่าได้แตะตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยแค่อายุแตะแค่นั้น แต่ใบหน้าอะไรเราก็จะพยายามทำให้มัน ร่างกายเราต้องสวยออกจากข้างในอะค่ะเข้าใจไหมคะคุณน้อง ถ้าใครสนใจพี่พิมพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ <coughs> ติดต่อที่คุณบีนะคะไลน์เขาก็คือ ไลน์อะไรวะ Lily B Lily Rose B Lily Rose dot B โอเคนะคะ LILYROSE dot แล้วก็ตัว B ค่ะ บอกไปเลยค่ะว่ามาจากพี่พีมนะคะ เมื่อวานเห็นแกบอกว่าแก ตอบ ไลน์แบบว่าตั้งแต่เช้าจนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้อาบน้ำเลย อือฮะเพราะบางทีก็ถ้าเขาไม่ตอบกลางค่ำกลางคืนก็ต้องเข้าใจเขานะคะ เขาต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะ มนุษย์นะ ไม่ใช่จะมานั่งตอบไลน์24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าตื่นมาพี่พิมพ์ว่าเขาตอบค่ะ ตอนแรกๆพี่พิมพ์ติดต่อเข้าไปว่าอุ๊ยทำไมคนนี้ไม่ตอบไลน์เลยวะอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งคุณบีเขาก็จะตอบกลับมาเองค่ะเพราะเขาก็ต้องนอนเนาะเราก็เข้าใจเขาเนาะบางคนก็นอนดึกบางคนก็ไม่นอนดึกเราก็ต้องเข้าใจชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่พี่พิมพ์ใช้ ที่พี่พิมพ์ love มากๆก็คือน้องคนหนึ่งเขาถามว่าทำไมพี่พิมพ์ถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เซต้า ก็คือตัวนี้ค่ะ <coughs> ของพี่เล็กเซต้านะคะ ตัวนี้เป็นซิลิโคน primer ใช้ก่อนแต่งหน้าเลิศมากค่ะ เลิศจริงๆค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบลองนะคะ เป็นตัวคล้ายๆน้ำป้าเล็กอะค่ะ ที่เขาเรียกกัน ตัวนั้นจะช่วยในการคล้ายๆเป็นแบบน้ำ คล้ายๆผลิตภัณฑ์ของ SK2 นะคะ ตัว Essence นะคะ คือเราล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วก็มาพรมแปะแปะแปะหน้า ตัวนั้นก็จะทำให้รูขุมขนเราเล็กกระชับรูขุมขน แล้วก็อะไรอีก ช่วยให้ผิวหน้าปรับ even tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ผิวหน้าสว่างใส ถามว่าข้นไหมข้น ใช้เลิศไหมเลิศค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่พี่ประทับใจของพี่เล็กก็คืออีตัว cleansing milky oil ค่ะ เป็นแบบว่าสมมติพี่พิมพ์แต่งหน้าจัดๆอย่างนี้ใช่ไหม พี่พิมพ์ก็จะใช้ตัวนี้ล้าง เทใส่อุ้งมือค่ะ ประมาณเหรียญบาทนะคะ แล้วก็นวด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 ไปสักนวด2 นาทีเสร็จแล้วก็น้ำเปล่ามาแปะแปะมือแล้วก็นวดมันก็จะกลายเป็นน้ำนมนะคะ ทีนี้กินน้ำนมเสร็จแล้วก็ล้างออกค่ะ เครื่องสำอางหนาๆหลุดหมดเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ คือ2ผลิตภัณฑ์ที่พี่พิมพ์ มั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะรีวิวให้เข้าใจไหมคะ ถามว่าพี่พิมพ์ได้ค่าจ้างค่าอะไรไหม ก็ไม่นะคะ ก็มีพี่เขาส่งของมาให้ใช้ฟรีบ้างกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกตามความจริงเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อไปนะคะ ถ้าสนใจอันนี้ก็
นี่กลับมาคุยกันก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลิตภัณฑ์ของเซต้าก็ไลน์ไปที่เซต้านะคะ ซีบ้า ETAR แล้วก็ 2001 นะคะ
หน้าที่ของมาดามดันก็คือ
ลองไปถามแกดูนะคะ
ฉันรู้อาร์ตโอกาสที่จะเป็นซุปตาสายฟ้าแลบนี่มันมาถึงแล้ว
อ่าฮะ นี่ก็ต้องดูมาดามดันค่ะ วันนี้คริสต์มาสอีฟ
แล้วที่นั่งหัวเสียอยู่เนี่ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็แวะมาพูดคุยถึงเรื่องว่าทำไมพี่พิมถึงเลือกผลิตภัณฑ์ของสองผลิตภัณฑ์นี้ที่มาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคนที่แพ้และฉันก็จะไม่มีวัน
แต่พี่พิมไม่ได้เอา grape seed ของทางคุณบีมาทานนะคะ เพราะว่าที่นี่มันก็หาง่ายอยู่แล้วไงคะ เดี๋ยวเราก็จัดการของเราเองได้ตรงนั้น
หนูแพตตี้ค่ะหนูแพตตี้ต้องเห็นกับตานะคะ ตอนที่มันพุชชี่เนี่ยมันทำหน้าเป็นหอยเชอรี่อะ
โอ้ย สนุกเนาะเรื่องนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิป คริสต์มาสแล้วกันนะคะ เอาให้เสร็จแล้วกันเนาะ
เจเมียนสยามมันเชื่ออยู่แล้วค่ะ
ใครไปปาร์ตี้คริสต์มาสที่ไหนบ้าง
หนึ่งของวงการ
แน่นอนค่ะ เจ๊เมียงเจิดสยามถ้าไม่รักก็เฉิดใส่ค่ะ
เจ๊ขา
ชาคริต
เจ๊
ไม่ใช่ชาคริตใครนะ เขาก็แสดงเหมือนกระเทยดีเนาะ อ่าฮะ นั่นแหละค่ะ
ปล่อยสองแม่ลูก
สามีหยุดอยู่บ้านค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะลอล่ากลับเข้ามาเนี่ยก็เจอสองแม่ลูกนี้นั่งอยู่ในบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเจเมียง ใครๆก็รู้นะคะว่าประตูบ้านเจเมียงเปิดต้อนรับเสมอสำหรับคนที่อยากเข้าสู่วงการ คุณแม่ก็เลยพาน้องแก้วใสมากราบสวัสดีเจนะคะ สวัสดีลูกสวยๆเลย สวัสดีค่ะเจเมียง โอ้ยตายได้เอียวสิโปรดเมตตาแก้วใสด้วยนะคะเจเมียงค่ะ
เจเมียง เจเมียงเจิดค่ะ เจเมียงแรดค่ะ และจริงๆนะ เรื่องนี้ต้องให้ชี
ไม่เอาลูก ไม่เอาไม่ร้องลูก
แต้มไฝค่ะ อุ้ยแต่ละหัวตาเลยกรุบกริบงั้นต้องรอให้แห้งแล้วแหละ แล้วค่อยอันนี้ ค่ะ โอเคนะคะทุกคน Have a good night นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิป คริสต์มาสของพี่ภีมนะคะ บ๊ายบาย